สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้า มื้อนี้มาดามบูพาพี่พาน้องเข้าครัวจ้ะ มื้อนี้สิมาพาพี่พาน้องมาเฮ็ดสปาเกตตีจ้ะพี่น้องจ้ะ ก่อนอื่นเฮาก็เอาเส้นสปาเกตตีไปต้มก่อนเนาะจ้ะเนาะ ซื้อเส้นสปาเกตตี ต้มก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาดามสิใส่ไฟกลางจ้ะพี่น้อง ต้มไปเรื่อยๆ จนว่าเส้นมันนุ่มมันอ่อนเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นมาดามก็สิไปหั่นหอมหัวใหญ่จ้ะพี่น้อง เตรียมเฮ็ดซอสเนาะจ้ะเนาะ ซอสราดสปาเกตตี สปาเกตตีเนื้อ นี่จ้ะพี่น้อง เนื้อมันลดราคา ราคาเต็มมัน 58 โครน แต่มันเหลือ 29 29 โครน ซื้อมามันสิหมดอายุ เฮาก็เอามาเฮ็ดเลยจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันหมดอายุวันนี้ก็มาทำวันนี้ เห็นบ่ มันถืก หาของ หาแนวแบบนี้ล่ะมากินจ้ะพี่น้อง มันสิหมดอายุมื้อนี้ก็หาซื้อจั่งซี้ล่ะมาเฮ็ด จั่งประหยัดดีจ้ะ ตอนนี้หมูหมากาไก่ก็แพงจ้ะพี่น้อง แพงทุกสิ่งแพงทุกอย่าง ประหยัดเก็บเงินไว้ซื้อตั๋วเครื่องบินเมือบ้านเฮา ไปกินแซ่บๆ ไปกินมันอิ่ม กินให้มันแซ่บ กินอิ่ม กินแซ่บ นอนหลับก็อยู่เมืองไทยเฮาพุ้นล่ะพี่น้อง อยู่นี่เฮาก็ทนเอาเนาะจ้ะเนาะ อยากกินหยังมันก็ได้กินคู่อย่างคู่แนวล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นของบ้านเฮาเนาะ กินมันก็กินเพื่ออยู่เนาะ กินเพื่ออยู่จั่งซี้นะ เก็บเงินเก็บทองไว้ไปกินบ้านเฮาพี่น้อง กินแซ่บนอนหลับก็คือเมืองไทยนี่ล่ะพี่น้องจ๋า ไผบ่เป็นผิดมาดามเป็นเด้อ มาดามก็สิมาหั่น เตรียมสิเฮ็ดซอสอันนี้ พริกหยวกหรือว่าปาปริก้านี่เนาะ ปาปริก้า อันนี้เป็นสูตรของมาดามเองเด้อพี่น้อง บ่ได้ตายตัว บ่ได้แบบ บ่ได้มาอันเฮ็ดสอนไผเด้อพี่น้อง มาดามเฮ็ดให้ลูก ให้ผัวกิน เฮ็ดง่ายๆ บ่ได้อันมาเฮ็ดมาสอนไผเด้อ เฮ็ดให้ลูกให้ผัวกินจ้ะพี่น้องจ้า ก็จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชม เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มาดาม มาดามก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เฮ็ดตามประสามาดามนี่แหละ กับข้าวมาดามก็เฮ็ดบ่ค่อยเก่งดอก ด้นเดาเอาพี่น้อง เน้นสีสัน รสชาติก็แล้วแต่เพิ่นสิปรับลิ้นเอาเองจ้ะ หั่นใส่พริกหยวกพร้อม พอดีพริกหยวกมันมีในตู้เย็น ของในตู้เย็นมีหยังก็คั่วใส่ คั่วใส่พี่น้อง คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็ลูกผัวก็บ่กินเด้ ผลหมากรากไม้คือกัน ซื้อมาจั่งซี้ คันบ่หั่นใส่จงใส่จานเพิ่นก็บ่กินเด้พี่น้อง เหี่ยวถิ่มเน่าถิ่มจ้ะ ต้องยามเพิ่นอันเบิ่งบอล เบิ่งอันกีฬา เบิ่งโทรทัศน์จั่งซี้ เฮาก็ต้องหั่นใส่จงใส่จานให้เพิ่น บ่ซั้นบ่กินพี่น้อง ซื้อมาเสียเงินถิ่ม ต้องหั่นใส่จานให้กิน ข้อยก็บ่เข้าใจคือกัน องุ่นคือกัน อิหยังคือกันก็แล้วแต่พี่น้อง ผลหมากรากไม้ทุกอย่างล่ะ ต้องหั่นใส่จาน ประเคนให้ จั่งสิพากันหยิบใส่ปากพี่น้อง ลูกผัวข้อยเป็นแบบนี้เด้อ บ่หั่นให้ บ่หั่นใส่จงใส่จานประเคนให้ก็บ่กินเด้ เอาไว้ซื้อมาเป็นกิโล 2 กิโล อยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซั้นล่ะ เหี่ยวถิ่ม ต้องจัดให้แต่งให้พี่น้อง จั่งได้กินนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดไปเม้ามอยไป ได้สองอย่างนะพี่น้อง หั่นมีอันหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ผักปาปริก้า แล้วก็สิมาหั่นอันมะเขือเทศ อันนี้เพิ่นเอิ้นอันสแน็คเด้อ สแน็คนี่ก็หมายถึงไอ้มะเขือเทศ มะเขือเทศที่เพิ่นกินแทนอันนี้นะพี่น้อง กินแทนพวกขนมพวกอิหยังจั่งซี้นะ มะเขือเทศเพิ่น บ้านเฮาก็คือสิแม่นมะเขือเทศจินดาล่ะพี่น้อง หน่วยน้อยๆ จั่งซี้ แซ่บๆ เด้อ เสียเวลาหั่นแหน่จักหน่อย เพราะว่าหน่วยมันน้อย ฟ้าว ลูกผัวก็หิวข้าว มืดไวไวพี่น้อง 5 โมงแลง 5 โมงก็มืดแล้วจ้ะ หั่นบ่งามพี่น้อง เอาความเร็ว เดี๋ยวเอาไปผัดไปหยังมันก็เละคือเก่าจ้ะ บ่ได้เน้นความสวยความงามดอกพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปผัดเพิ่นก็เละเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดให้สองคนพ่อลูกข้อยกินมาแล้วจากที่ทำงานพี่น้อง นี่จ้ะ ก็ใส่หลายๆ เติบแหน่จักหน่อย เขือเทศ เขือเทศมันสิแซ่บเด้นี่ มันสิออกหวานๆ จักหน่อยพี่น้อง ล้นถ้วย เอาถ้วยมาใส่หน่อยโพด ล้นถ้วยเลย นี่จ้ะ เส้นต้มสุกแล้ว นี่ก็มะเขือเทศ ปาปริก้า บักพริก พริกหยวก หอมหัวแดง แล้วสิเอาไปผัดพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไปพี่น้อง ใส่พอดีเนาะ บ่น้อยบ่หลาย พอดี อันนี้เป็นอาหารตามใจฉันเด้อ ใส่หอมไปผัด ผัดหอมแล้ว ก็ใส่เนื้อลงไปเลยจ้ะพี่น้อง เนื้อวัว ใส่เกลือลงไป เอาน้ำตาลตัดจักช้อน แถม ใส่อัน ซอสหอยนางรม นี่จ้ะ ก็ใส่ปาปริก้าไปจ้ะพี่น้อง ตามด้วยมะเขือเทศ ใส่ไปเลยจ้า โคเลโคเล คนให้เข้ากัน สปาเกตตีเฮาก็แล้วแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ้า นี่จ้ะ เครื่องบ่ครบ บ่มีซอสมะเขือเทศใส่จ้ะพี่น้อง มีแต่มะเขือเทศจินดานะคะ ใส่มะเขือเทศสดจ้ะ ใส่ บ่มีอันมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศใส่จ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ กับข้าวมาดามแลงนี้ก็ง่ายๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ สปาเกตตีอาหารจานเดียว ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจมาดามในเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปจ้ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สปาเกตตีจ้ะพี่น้อง อันนี้ซอส